เอาละฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Monster Hunter นะครับผม ซึ่งวันนี้ เอาเดี๋ยวนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมขอของดทำอาร์คครับประมาณหนึ่ง สัปดาห์แล้วกันนะผม ก็คือมันจะมีตอนนี้มันมีเจ็ดวันเจ็ดดันนะผม น่าจะเรียกแบบนี้ละมั้ง เป็นเจ็ดวันเจ็ดดันนะครับผม นี่เลยเนี่ยอ๋อ ซึ่งมันจะ มีดันนะผม มันดันให้ลงทั้งหมดเจ็ดดันนะผม เดี๋ยวปีเตอร์ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ อันนี้ใหม่นะ เอ่อ มันเป็น เอ่อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ Royalty โอเค ซึ่งสำหรับ อันนี้เนี่ย คือพรุ่งนี้ผมจะรอลงไป รอลงถ้ำ แต่ไม่ใช่ถ้ำดิ เป็น dungeon นะครับผม เป็น dungeon ของตัวทีเล็กนะผม เมื่อห้าสัปดาห์ที่แล้วผม ใช่ ห้าสัปดาห์ที่แล้ว เพื่อที่ผมจะได้ไปเข้าห้องของเจ้าเมกาโลครับผม ซึ่งผมจะได้เอามาจับด้วยนะ แล้วก็อย่างนะเมกาโลเนี่ยเป็นตัวที่ให้ เอ็กซ์ พี เยอะมาก ประมาณเวลสามร้อยใช่ไหมก็ให้ประมาณสามสิบ เอ็กซ์ พี ครับผม ก็คูณสามคูณสองอะไรไปก็ได้ครับผม ถือว่าดี แต่นี่เรา ในอาทิตย์นี้เนี่ย เออ ในสัปดาห์นี้เนี่ยผมจะขอเล่นแต่มอนฮันเลยละกันนะครับผม จะได้เป็นการรื้อฟื้นความเก่าด้วย โอเค โอเค นี่ผมได้ใส่เป็นชุดฟาร์มของผมนะผม เป็นชุด leather เป็นชุดหนังนะผม มันจะมี skill Spirit Whip ก็คือจะทำให้ของเนี่ยพังช้าขึ้นครับผม แต่ว่ามันจะมีเวล อันนี้เวลแค่เวลแรกครับผม คือเราต้องไปหาหินไง โอเค นี่เป็นกูรูเปโกะครับผม ได้ยินเสียงเปล่าวะ น่าจะได้ยินเสียงอยู่นะ นี่ เป็นนกเป่าแตรครับผม ไม่รู้ใครเรียกแบบนี้ป่ะนะ แต่ผมชอบเรียกนกเป่าแตร ตัวนี้เนี่ย มันเป็นนกที่แบบค่อนข้างจะน่ารำคาญ แต่ว่าของก็ดีอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะผม เนื่องจากว่ามันเป็นธาตุไฟ ครับผม ซึ่งธาตุไฟเนี่ยถือว่าเป็นธาตุที่ดีที่สุดในสามดาวเลยครับผม แล้วก็อย่างนั้นจะเป็นธาตุที่ที่เยอะที่มีเยอะสุดแล้วมั้ง โอเค โดนหาง ตอนนี้เนี่ยดาบที่ผมใช้เนี่ยก็ damage ร้อย ร้อยกว่าเลยนะผม คม คมก็ เยอะด้วยครับผม ตอนแรกผมว่าผมจะใช้เอ่ออันนี้นะผม อุ้ย แต่ว่า ตอนแรกอะที่ผมคิดว่านะก่อนเอ่อ โอ้นึกว่าจะจะร่วง ผมว่าผมถ้าเกิดว่าไปหกดาวแล้วเนี่ย คือเราจะทำทั้งหมดเลยนะผม แต่ว่าผมจะเป็นแค่ตัวเด่นๆในระหว่างดาวนั่นนะผม คือเข้าใจปะคือแบบตัวเด่นๆอะ ก็คือเราเข้าไปในดาวแต่ละดาวอะ มันจะมีตัวเด่นอยู่ครับผม ก็เช่นตัวที่ใช้เลื่อนนะผม ใช้เลื่อน quest หรือว่าตัวที่เป็นสายพันธุ์แยกนะผม แต่ว่าใน low rank ไม่ค่อยมีหรอกครับผม แต่ว่าถ้าเกิดเป็นในภาค Freedom Unite เนี่ย มันมันก็จะมีอยู่นะ เช่น Black Deer Boss อะไรแบบนี้ แต่ว่าสำหรับในภาคนี้เนี่ยต้องเป็น High Rank เท่านั้นครับผมถึงจะมีสายพันธุ์แยกครับผม คือเป็น Sub Species นั่นแหละ อุ้ย ซึ่งตัวแรกที่เราจะได้เจอเป็นตัวอะไรอะเอ่อ Purple Ludroth นะผม เอ้า เอือ ชุดของมันเนี่ยป้องกันไฟได้ดีมากครับผม แต่ว่า แต่ว่าผมยังไม่ทำอาวุธมาหรอกนะ เอ๊ะเดี๋ยวผมทำอาวุธกันดีกว่า เป็น Switch Axe นะครับผม ก็ดีใช้ได้ ถึงแม้เราจะไม่มีจอยสติ๊กครับผม แต่เราก็ยังพอเล่นได้อยู่ บอกเลยนะว่าพอยังเล่นได้อยู่ เฮ้ย จะเตะหน่อย ผมว่าเราจะมีกลิ่นล่อ monster ด้วยครับผม ได้ที่ที่ได้รับผลมาจากไอ้นั่นไงก้อนเมื่อกี้เหมือนกับน้ำลายมันนะผม มันเอาไปล่อ monster นะครับผม เฮ้ย เดี๋ยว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 ผม ผมลืมไปผมว่าเรามีอยู่ไม้ซีด ไม่ได้จากการไปแลกมานะ <laughs> ไปได้มาเก็บเก็บก็ได้เลย เอาอยู่หายไปไหนแล้วล่ะ เอาอุตส่าห์หนีมา ไม่มีไม่มีเสียงเพลงแสดงว่าไม่อยู่ แต่มันก็ยังตามมา ไม่มีอะอ้าวมันอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่มีอะโอ้ตอนนี้ โอ้ ไม่เจอเลยอะผมอ๋อเจอแล้วโอเคเมื่อกี้จะกำลังจะบินไปเลยใช่ไหมตอนนี้เนี่ยเราสามนายไงโอเคผมจะต้องทำลายป่ามันให้ได้ครับผมนกตัวเนี้ยก็เปรียบเสมือนเฮ้ยเดี๋ยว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 แกจะกินติดบั๊กเฮ้ยติดบั๊กอย่างอ๋อโอเคหายแล้วแต่ว่าเออผมลืมออกไปถ้าเกิดว่าเราจะทำอาวุธของมันเนี่ยคือเราจะต้องใช้ของจากส่วนปีกของมันก่อนนะผมนั่นก็คือ flintstone นะผมจำมาผมว่า flintstone ไม่ใช่ firestone นะผม firestone นั้นหาได้ตอนสี่ดาว โอ้ย เออใช่ผมลืมเอาไปผมว่าสำหรับในเนี้ยผมก็ได้ลง texture pack ไปเยอะเลยนะ เพราะว่าผมเอามาผสมผสมกัน ก็เป็น texture pack ที่ผมชอบนะผม เช่นอะเช่นตัวอะไรบ้างอะมี texture pack ของมอนดีเวียนนะผมแต่ตัวแต่ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ ตัวนี้เหมือนกับว่ามันจะมันมันจะอ้างอิงมาจากไอตัวมาเฟสติโอนะครับผมจากภาคจิน นะผม จินยู โอ้ยเชี่ย แต่ว่าตัวนี้เป็นแต่ว่าพูดถึงมาเฟสติโอแล้วนะผมมาเฟสติโอเนี่ยก็จะเป็นตัวที่น่ารำคาญอยู่นะครับผม เนื่องจากว่ามันจะมันจะ swap control ให้เราไปหมดเลยครับผม ก็คือสลับการการเคลื่อนที่นั่นแหละ สมมติว่าไป ซ้ายก็จะเป็นขวา ขวาเป็นซ้ายครับผม ขึ้นขึ้นเป็นล่าง ล่างเป็นบนนะผม ซึ่งมันก็เหมือนกับเราปรับการตั้งค่าแบบ แก็บเกมต่างๆ เช่น Minecraft Ark อะไรแบบเนี้ย โอเค เราสามารถ โอ้โห เดี๋ยว กำลังจะบอกเลยว่าเราเนี่ยสามารถที่จะใช้ Sonic Bomb เพื่อให้มันหยุดได้ครับผม เป็นการเรียกสัตว์นะผม เอ้า ลืมดูเลือด เออ บ้าเอ้ย ไอ้ฟราเอ้ย เออ ผมลืมไปผมว่าตอนนี้เราได้ตั้งชื่อตัวละครเราว่าบาซันนะครับผม บาซัน แต่เป็นตัวแซดนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่บาซัน ที่มันไม่ไม่ใช่คำว่า sun ที่แปลว่าดวงอาทิตย์นะ แบบว่าให้เด่นๆหน่อยอะ <laughs> โอเค ที่รับดาบไม่ต้องรับหรอกมั้ง มันน่าจะไปหาอะไรกิน มันไม่น่ากินเนื้อหรอกมั้งตัวนี้ มันไปแล้ว น่าจะไปโซนนี้นั่นไง อ้าว ตัวนี้น่าจะเหมือนกับคุกคูที่ตอนที่มันโกรธแล้วมันไม่สามารถ เออ โอ้ โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวดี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 ทำขาทำทำปีกมันแตกเลยครับผม ทำปีกมันแตกเลยก็ถือว่าดี โอ้ยโอ้โหโอ้โหเกือบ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  ชุดเราเนี่ยป้องกัน เดี๋ยวเดี๋ยวชุดผมเนี่ยลบป้องกันไฟลบห้าเลยนะครับผม โอ้ย โดนไฟซะได้ เวลาเราโดนไฟเนี่ยมันชอบแบบเอา เออเหมือนกับ เหมือนกับแบบทำให้นี่มันพองขึ้นนะผม ไอ้ตรงคอมันอะ เหมือนกับลูกเสียง โอ้ย เก็บเลย Great Sword เนี่ยผมแบบผมไม่ค่อยถนัดช่วงเริ่มต้นนะผมผมถนัดแบบอะไรอะดาบยาวนะผมกับซูเชฟ ค้อนก็ได้นะ ผมถนัดแบบอาวุธที่แบบ มันมีความคล่องตัวผม อ้าตายแล้วไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ตอนนี้ Switch Axe เนี่ยผมต้อง ไม่ได้ไม่ได้เอ้ยได้รอยัลเรดูมา เออสำหรับตอนนี้เนี่ยในเกมอาร์เนี่ยผมอาจจะเปิด เออผมอ่ะในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปดองเอาไว้ครับผม เออนั่นแหละ ผมอาจจะทำคลิปดองเอาไว้นะ เป็นการจับเจ้าบาริโอนิกสอง ยังไม่โดนเออไก่ตายแล้วเว้ย มันจะไปโซนเจ็ดก่อนนะผมแล้วค่อยไปโซนเก้าที่ที่จะนอน ซึ่งเราจะมีโอกาสชาร์จได้ ออกมาสิเฟยเออ เอาหางแข็งอีกมีหางมันแข็งวะ แต่ว่าสำหรับช่วงตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะเซตเอ่อเป็นชุดเกราะเอาไว้นะ เป็นชุดเกราะที่เอาไว้ฟาร์ม มันเรียกเกจิกิมาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะฮิวมันจะฮิวมันจะฮิวฮิวให้เราปะ มันฮิวให้เราหรือเหรอ ไม่ใช่ว่ะมันฮิวให้กับตัวที่มันเรียกมามันฮิวให้กับพวกมัน ผมก็ทำปากมันแตกเลยไม่ใช่เหรอ อ๋อมันใกล้ตายอยู่ มาทางนี้เฉย ไม่มาเลยเหรอเพื่อนเอา เอา โอเคมันไปแล้ว มา เอ้ย โอ้ย เออตาย ตายแล้วครับผมใช้เวลาไปทั้งหมดเท่าไหร่วะ โอ้ยี่สิบเจ็ดนาทีเลยเหรอ ก็เก็บของมันมา แต่ว่าผมว่าสำหรับสามอู้ได้วิวิดเฟเวอร์มาเป็นขนของตัวมันนะผม โอเคได้เปโกสกิลมา โอเค เมื่อกี้ก็ได้เบกาฟิชชิ่งไฟมาฟลาย กอดบักกอดบักกอดบักนี่น่าจะเอาไปผสมอะไรสักอย่างนี่แหละ น่าเป็นเอ่อน่าน่าจะเอาไปผสมเป็นฟาแคสเตอร์นะครับผมบอกว่า นี่ไงผมได้ฟลิสโตนสตรองเบรกก็คือเป็น เป็นส่วนปากเป็นส่วนจะงอยปากมัน <laughs> ปากอะไรปากนะผมไม่มีเรือผมแค่พูดไปเรื่อยๆนั่นแหละก็ได้เออร์คิสตันมากับแซปแพลต แล้วก็คนนี้มีอะไรจะขายหรือเปล่าอ่าสามารถอัพนี้แต่ผมขอไป บี คิว ก่อนเอ้ยไม่ไม่นี่เป็นการอัปเกรดน้องเหมียว ไม่ไม่ไม่เอาหมูหมูพิกกี้ เอ้าไม่ใช่คนนี้ โอเค ต้องมีตั้งจังหวะ โอ้ไม่ได้ว่ะ <laughs> โอ้ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันต้องใช้อะไรหรือเปล่าสำหรับของเปโกะ ได้เจลมา โอ้ยขาดของเพียบเลยเว้ย ทั้งมอนมอนเอลมอนสเตอร์เอล เววิดเฟเวอร์อีกหนึ่งอันเอ้ยแต่ของมันดีว่ะเอ้ยแต่แต่ว่าอาซูรอสโอ้ยอาซูรอสมันขาดบลิส แล้วก็บาริสออย แล้วคาตานะนี่ขาดอะไร ขาดอิลเซียมออยกับเอ้ยไม่ใช่อิลเซียมเออผมขอเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับผมอิลเซียม อิลเซียมออยกับไอคริสตัล อันนี้มาแล้วกันนะผม งั้นเดี๋ยวอ้าวได้อันนี้มาเป็นของกาดนะผมสามารถกาดได้ เอาไม่ใช่นี้ต้องเป็นซิกเทลแมนนี่เป็นบิชอปเทลแมนนะผมเป็นเออการ์ดออโต้การ์ด เดี๋ยวต้องเอาของก่อนเดี๋ยวเราไปเก็บไอคริสตัลกับบูเซียมออยนะผม ไม่มีไม่มีฮอตดิ้งด้วยไม่มีฮอตดิ้งด้วย ตรงนี้ก็มีหมูป่าด้วย โอ้ได้เอ่อซูไพรเจเวลมา ซันชาเอ้ไม่ใช่ซันไพรซันเออได้ไอคริสตัลมาอันเดียวเอง แต่แต่ว่ามันน่าจะมีที่ที่ไอ้นี้เยอะอยู่ผมพอจำได้อยู่ ผมพยายามโอ้ได้เอ่อบลัสสโตนมา เป็นพอยต์ฟาร์มนะผมเออคริสตัล โอ้พี่แจ็คพัง นี่ซันไพรส์เจเวลอืมขุดได้เยอะจังวะ ขุดไม่ได้ได้อาร์เมอร์สเปียร์แบบปกติมา โอเคตรงนี้ขุดได้อีกที่หนึ่ง Mystery Charm โอ้เรามีโอกาสที่ได้ charm เจ๋งๆมาอันนึงครับผม Mystery Charm อีกแล้ว โอ้ Large Chest โอ้ ของดีว่ะ โอ้ ผมได้ Mystery Charm มาสองอัน แล้วก็ Large Chest นะผม เป็นแบบของขึ้นสนิมนะผม Bloodstone Armor Spear Bloodstone Bloodstone เอา มีที่ไหนได้กว่า มีพวก เอ่อ ลูกน้อง ลูกของกิกินอกนะผม ไอคริสตัล ไม่เจอ ไม่ได้อีซูเรียมเลย อีอีเซียม อูเซียม อะไรสักอย่างแหละ เออ ไม่ได้ เออ นี่ไงได้มาแล้วอันหนึ่ง แต่ว่าต้องใช้ตั้งห้าอันนะครับผม โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรคริสตัลมาแทนโบนแล้วกัน เอาโดนอันนี้กัด เป็น มันเหมือนจะคล้ายๆกับปลิงนะผม โอเค ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้ของดีอยู่สำหรับตัวกิกกี้ปกตินะผม จำได้ตัวนี้ชื่อกิกกี้ มันจะดูดเลือดเราอะผมจนกว่าเราจะตาย ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนหน้าค่าคนคนหน้าอะไร ค่อนข้างจะน่ารำคาญนะผม ตอนที่เราไปสู้กับกิกกี้นอกเนี่ย เพราะว่ากิกกี้นอกมันจะสามารถ แบบสามารถคลอดพวกตัวนี้มาเรื่อยๆเลยครับผม แอนแมปแล้วกัน จะตายแล้วเว้ย เออ อะไรไข่ที่มันฟักตัวมันออกมาด้วย เออ อาจจะนานอยู่คลิปนี้ แต่ว่าตอนแรกผมว่าผม ผมอยากจะไลฟ์สดมากเลย แต่ว่ามันยังไม่ถึงพันซับไง ยังไลฟ์สดไม่ได้ อ้า ผมตาย ตัวไอ้ลูกกระจอกนี่นะ อ้าย มันก็เกิดมาเรื่อยๆไงตรงนี้ ทุกครั้งที่เราออกมามันจะเกิดเรื่อยๆเลยวะ สำหรับพวกไข่ของกิกินอก เจอได้สีดาวมา โอเคได้เวเวลิตี้มา เวลิตี้หาย แค่นี้ แล้วก็ยังมีอีกที่หนึ่งตรงนี้ ใช่ โอเค น่าจะมีแค่นี้ เอ้ย แต่เดี๋ยวยังมีอีกที่หนึ่งนี่ ตรงนี้ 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 ไอคริสตัลไม่ได้เดี๋ยวนะ ไอคริสตัล ไอคริสตัล พี่ได้แล้วฮะ ตรงนี้อีกที่หนึ่งใช่ปะ ใช่ โอ้ มาคาริซอย โอเคไป เก็บแมลงด้วย กดบักก่อน เอ้านี่แหละ Killer Beetle แทนอะไรดี แทนทัสบอมแล้วกัน กดปักแค่นี้ เอาของโซ่งเอาโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวลืม เอานี้มา ส่งไป เราดูกันว่าจะได้อะไรนะ โอ้ยมาใหม่ต้องเอาของจากแมว นี่ โอ้ได้ปืนมา Demon Island ไม่ใช่ดิเอมอนเอสเอสเลอร์ นี่ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปใช้นี้ดีกว่า ลองลองมาใช้ปืนบ้างครับผม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่เก็บนี่เฉย โอเค เก็บของไป โอเค redstone ไม่ต้องใช้แล้ว เพราะว่าเราจะใช้ไปใช้ปืนนะผม เป็น Demon Acer นะผม เป็นระดับเอแลนสามเหมือนปืนสมัยก่อนเลย โอเค มี เอ้ย ลูกกระสุน crack สอง สองครั้ง เวลหนึ่งสองครั้งนี่หว่า ก็ดีอยู่ มา คูดิ้งมาด้วย ก็นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สองลูกแล้วก็ลูกกระสุนเอา normal นี่เขาน่าจะมีให้แล้วนะผม เอาลูกศูนย์ไฟมากันแล้วกันไส้สามสิบนัดเอง แคลกอะแคลกนี่นี่แคลกโอ้ยแคลกไม่พอผม เสร็จแล้วต้องจะขายเราต้องขายอะไรอะไรอันหนึ่งไปเอาอีควิดแล้วกัน มีไหนอะอันนี้ขายได้ร้อยหนึ่งอันนี้ อันนี้แล้วกันผมไม่ค่อยได้ใช้ดาบใหญ่เท่าไหร่ โอเค เอาแคลกมา ทิ้งใช้ไม่ได้อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มีนี่ ระเบิดนะ ระเบิดนี้มาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมสามารถทำฟาร์มปลาได้ปะ เรายังไม่สามารถทำได้ มอน โอเค นี่เรามีนี่เอ้ยเราสามารถส่งแมวไปได้นี่หว่าเดี๋ยวเราผมไปซื้อแมวด้วย ว่าแต่เงินตัวจะพอปะเนี่ย เงินอ๋อเงินร้อยบาทอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว นี่โอเค แมวตัวนี้ ชื่อ ชื่ออะไรดี ชื่อ อ่ะไปหนึ่งคิดชื่อกัน ชื่อ เต้าหู้แล้วกัน เต้าหู้ ไม่รู้เขียนถูกป่ะนะ เต้าหู้ โอเค เต้าหู้ ที่เหลือเงินไม่พอ ลืมไปครับผมว่าเขาให้เรานี้สองอัน สองตัว ภาคนี้ครับผม แล้วก็ใช้ไปยาวๆเลยครับผม Select Quest Select Quest มี เอ่อ ค่าตัวอะไร Direct กับ แจ็คกี้เหรอ ยัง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 ไม่ให้ไปยังไม่ให้ไป ตรงนี้เรายังเอ้ยตรงนี้เราทำได้แล้วนี่หว่าผมต้องการปลาสเกตเตอร์ ไม่ได้ต้องแต่ฟ็อกฟิสกับเวสฟิส ไปกันเลยดีกว่า ทำ quest เล็กๆก่อน ไม่ได้ว่ะ โอเค งั้นเราเพื่อผมขอจบเพียง เท่านี้ไปก่อนนะผม แล้วส่วนใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้าไปล่าบอลลอดกันเวลาไม่เหลือแล้ว